สวัสดีคุณผู้ฟังชาว Scary Podcast วันนี้เราจะพาลงไปที่ภาคใต้เพื่อไปรู้จักกับพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ที่เป็นเกจิโด่งดังไปทั่วประเทศนั่นก็คือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดจากประวัติศาสตร์สู่ตำนานที่มีชีวิตเรื่องราวของตำนานหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด คงเป็นที่รู้จักของชาวไทยทั้งชาวพุทธและชาวมุสลิมอยู่ไม่น้อยโดยเฉพาะในพื้นที่บริเวณภาคใต้ของไทยตั้งแต่พัทลุงสงขลาปัตตานีเลยไปถึงไซบุรีในประเทศมาเลเซีย หลวงปู่ทวดก็ถือว่าเป็นพระเกจิในตำนานที่มีผู้ศรัทธาจำนวนมากสำคัญหนึ่งในสองของเมืองไทยคู่กับสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีหรือหลวงปู่โตที่ก็มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ เรื่องราวของหลวงปู่ทวดสามารถแยกแยะได้ออกเป็นสองเรื่องราวนั่นก็คือเรื่องราวตามประวัติศาสตร์ซึ่งปรากฏนามสมเด็จเจ้าพระโคะจากเอกสารท้องถิ่นและเรื่องราวตามตำนานซึ่งก็เป็นที่รู้จักกันในนามหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เรื่องสมเด็จเจ้าพระโคะนั้นปรากฏอยู่ในคำบอกเล่าสืบต่อกันมาของท้องถิ่นต่างๆแล้วก็นำมาบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร รวบรวมไว้ในพระตำราบรมราชูทิศเพื่อกาลปันนาที่พระมหากษัตริย์ทรงพระราชูทิศพระราชทานที่ดินนาไร่อันเป็นของหลวงให้แก่พระสงฆ์แห่งพุทธศาสนาใช้บำรุงรักษาวัดวาอารามรวมทั้งผู้คนชายหญิงซึ่งเรียกว่าถวายค่าพระโยมสงฆ์ให้แก่วัด เขาพระโคะเดิมชื่อเขาพิพัฒน์สิงห์หรือเขาพิเพชรสิงห์ คำว่าเขาพระโคะสันนิษฐานว่าเสียงเพี้ยนมาจากพระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่เรียกว่าพระโคตมะ บริเวณโดยรอบเป็นแหล่งชุมชนโบราณมาตั้งแต่อดีตเป็นบริเวณที่มีความเจริญรุ่งเรืองจากการทำการค้าขายทำให้บ้านเมืองแถบนี้ถูกโจมตีจากโจรสลัดมาลายูอยู่บ่อยครั้ง วัดพระโคะจึงกลายเป็นเมืองถูกปล้นและถูกเผาครั้งใหญ่โดยบันทึกไว้ว่า ราวปลายสมัยสมเด็จพระนเรศวร บ้านเมืองละส่ำละสายไม่สามารถฟื้นตัวได้โดยเจ้าอาวาสวัดพระโคะซึ่งเคยมีอยู่ในกรุงศรีอยุธยาและน่าจะเป็นพระสงฆ์ผู้ที่มีบารมีพอสมควรในฐานะที่เป็นพระผู้ใหญ่จึงขอพระราชทานการบูรณวัดครั้งสำคัญในสมัยของพระเอกาทศรสเมื่อปีพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม พระมหากษัตริย์ที่กรุงศรีอยุธยาโดยพระราชทานพระบรมราชูทิศกาลปันนาวัดต่างๆตั้งแต่บริเวณปากทะเลสาบสงขลาที่เขาหัวแดงจนถึงเขาพังไกลทั้งหมดราวหกสิบสามวัด หลังจากนั้นอีกราวสิบกว่าปีต่อมาโจรสลัดจากปลายแหลมมาลายูก็เข้าปล้นบ้านเมืองอีกครั้งต่อจากนั้นก็ไม่มีปรากฏเรื่องสมเด็จเจ้าพระโคะในเอกสารใดอีกเลย อย่างไรก็ตาม วัดพระโคะมีการบูรณะขึ้นใหม่และมีชื่อเรียกแบบเมืองหลวงว่า วัดราชประดิษฐาน อีกทั้งยังมีการขอกลปันนาไล่นาข้าพระขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งพบเอกสารที่ถูกรวบรวมไว้ที่หอสมุดวชิรญาณอีกเช่นกันนั่นก็คือแผนที่ภาพกัลปันนาวัดพระโคะอำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลาที่มีขนาดยาวมาก นับรวมได้ถึงสามสิบแปดคู่ แผนที่ฉบับนี้เขียนภายหลังพ.ศ. สองพันสองร้อยยี่สิบสาม เขียนขึ้นหลังจากการปราบกบฏเมืองสงขลาได้แล้ว และเจตนาในการเขียนก็เพื่อบอกหัวเขตเมืองพัทลุงฝ่ายตะวันออกซึ่งตรงกับสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชซึ่งทำให้เห็นถึงความหนาแน่นของวัดวาอารามอันแสดงถึงความมั่นคงทางศาสนา และชุมชนที่เป็นอิสระจากรัฐท้องถิ่นและส่วนกลางมากพอที่จะมีอิสระในการทำนุบำรุงชุมชนหมู่บ้านและวัดวาอารามของพวกตนให้รุ่งเรือง ดังภาพจิตรกรรมเพื่อการละปันนานั้นแสดงเอาไว้ การการละปนาที่ดินและค่าพระโยมสงฆ์นั้นน่าจะเป็นเครื่องมือสำคัญของการปกครองบ้านเมืองในขณะนั้นยามที่บ้านเมืองละส่ำละสายอำนาจบารมีของพระมหากษัตริย์ไม่สามารถแผ่ลงไปทั่วแผ่นดินได้การอาศัยพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องค้ำจุนความมั่นคงย่อมเป็นไปได้ง่ายกว่า โดยความใกล้ชิดระหว่างพระศาสนากับบรรดาผู้คนในท้องถิ่น การยกศาสนสถานเป็นศูนย์รวมจิตใจให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ทำให้สร้างความสามัคคีได้อย่างไม่ยากลำบากนัก สมเด็จเจ้าพระโคะจึงกลายมาเป็นผู้นำทางศาสนา ที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายให้ความเคารพนับถือกลายเป็นผู้นำท้องถิ่น ที่มีบทบาทอำนาจเหนือบรรดาขุนนางอำมาตย์ และวัดพระโคะก็กลายมาเป็นประการสำคัญที่คอยต้านอำนาจของศาสนาอิสลามและปกป้องการโจมตีของโจรสลัด ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการสร้างความมั่นคงให้ราชอาณาจักร ในอีกแง่มุมหนึ่ง ตามตำนานของหลวงปู่ทวดที่สืบต่อกันมาในแถบสทิงพระชีวประวัติที่เต็มไปด้วยอภินิหารก็เล่ากันว่าหลวงปู่ทวดนั้นเกิดในราวพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ณ บ้านสวนจันทร์เมืองสทิงพระมีชื่อเดิมว่าปู่หรือปู่บิดาชื่อตาหูมารดาชื่อนางจันปลูกบ้านอาศัยอยู่ในที่ดินเศรษฐีผู้หนึ่งที่มีชื่อว่าปาน ตาหูและนางจันนั้นเป็นคนในอุปถัมภ์ของเศรษฐีปานระหว่างที่พ่อแม่กำลังไปเกี่ยวข้าวอยู่ก็ได้ผูกเปให้ลูกนอนนางจันก็เห็นงูใหญ่เลื้อยมาที่เป แล้วก็ชูคอแผ่แม่เบี้ย นายหูและนางจันก็ได้ประนมมือบอกเจ้าที่เจ้าทางขออย่าให้เด็กชายปูได้รับอันตรายด้วยอำนาจบารมีของเด็ก งูใหญ่นั้นจึงค่อยๆคลายลำตัวและก็เลื้อยหายไป ปรากฏว่าเด็กชายปู่ยังคงนอนหลับสบายดีเป็นปกติและก็ได้มีลูกแก้วกลมสองแก้วส่องเป็นประกายอยู่ข้างตัว ตาหูและนางจันที่มีความเชื่อว่าเทวดาแปลงกายมาเป็นงูใหญ่ และนำดวงแก้ววิเศษมามอบให้กับลูกของตน นับตั้งแต่นั้นมาฐานะความเป็นอยู่ของครอบครัวก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเด็กชายปู่เติบโตจึงได้ไปศึกษาความรู้และวิชากับสมภารจวงและไปอุปสมบทที่สำนักของพระครูกาเดิม วันหนึ่งในขณะที่เดินทางไปกรุงศรีอยุธยาด้วยเรือสำเภาท้องฟ้าและทะเลก็เกิดวิปริตเกิดเป็นพายุโหมกระหน่ำ จึงทำให้เรือสำเภาที่เดินทางมานั้นต้องจอดทอดสมออยู่หลายวัน และทำให้น้ำจืดในเรือหมด เจ้าของเรือจึงได้ไล่ภิกษุปู่ลงไปในเรือเล็ก ระหว่างที่ภิกษุปู่นั้นได้อยู่ในเรือเล็กก็ได้หย่อนเท้าลงไปในท้องน้ำทะเลและบอกให้ลองตักชิมดูก็ปรากฏว่าน้ำทะเลนั้นกลายเป็นน้ำจืดอย่างน่าอัศจรรย์ ภิกษุปู่ได้เดินทางออกธุดงค์ตามสถานที่ต่างๆซึ่งต่อมากลายมาเป็นศาสนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ จนมาถึงวัดพระโคะที่มีความทรุดโทรมมากจึงได้เดินทางไปกรุงศรีอยุธยาเพื่อขอพระราชทานพระกัลปันนาในช่างหลวงจึงบรรทุกศิลาแลงลงเรือสำเภาเพื่อนำมาบูรณะซ่อมแซมวัดพระโคะและได้พระราชทานที่ดินนาถวายเป็นกัลปันนาขึ้นแก่วัดทับสิงห์บรรพตพระโคะ ส่วนอีกตำนานหนึ่งซึ่งชาวพุทธในจังหวัดปัตตานีก็เชื่อว่าหลวงปู่ทวดก็คือพระรูปเดียวกับตำนานพระสงฆ์ที่เดินทางจาริกแสวงบุญเผยแผ่ศาสนาในแถบอำเภอหนองจิกไปจนถึงไซบุรี คนทั่วไปเรียกว่าท่านลังกา จนเมื่อมรณภาพที่เมืองไซบุรีเส้นทางที่นำศพท่านกลับมาที่วัดช้างให้ชาวบ้านยังจดจำและลึกนึกถึงสถานที่ต่างๆที่ท่านลังกาเดินผ่านและต่อมาในราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ทางวัดช้างให้จึงได้จัดสร้างหลวงปู่ทวดเป็นวัตถุมงคลจนมีชื่อเสียง โดยเขียนตำนานท่านลังกาองค์ดำ คือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดองค์เดียวกับสมเด็จเจ้าพระโคะที่วัดพระโคะ จึงกลายเป็นตำนานที่รู้จักกันในนามหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ และผู้คนก็ค่อยๆลืมเลือนหรือไม่รู้จักสมเด็จเจ้าพระโคะในตำนานท้องถิ่นของชาวสทิงพระคาบสมุทรสงขลา การผนวกกันระหว่างการบันทึกทางประวัติศาสตร์กับตำนานทำให้เรื่องราวของหลวงปู่ทวดนั้น ยังเป็นที่เล่าต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน สถานที่ที่ปรากฏในตำนานและสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่ทวดก็ถูกเก็บรักษาเอาไว้อย่างดีเช่นต้นเลียบขนาดใหญ่ ที่เชื่อกันว่าฝังลกของหลวงปู่ทวดเอาไว้ ก็ได้รับการดูแลรักษาเป็นอย่างดีถือเป็นตัวแทนของหลวงปู่ทวด การมีศาลาของตาหูและยายจันโยมบิดามารดาของหลวงปู่ทวดก็อยู่ในบริเวณที่ใกล้เคียงกันสถูปของสมภารจวงพระอาจารย์องค์แรกของหลวงปู่ทวดก็อยู่ที่วัดดีหลวงสถานที่เหล่านี้ก็ล้วนทำให้เกิดตำนานของหลวงปู่ทวดที่ทำให้ยังคงโลดแล่นอยู่ในความทรงจำเรื่องราวเหล่านี้ทำให้สถานะของสมเด็จเจ้าพระโคะหรือหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด นอกจากจะเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีคุณูปการต่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาแล้วยังคงเป็นผู้มีบทบาทในการปกป้องประชาชนจากการปล้นของโจรสลัดมาลายูเป็นผู้นำทางวัฒนธรรมที่ส่งต่อผ่านมาสู่ชนรุ่นหลังได้เรียนรู้เรื่องราวในท้องถิ่นมีสิ่งยึดเหนี่ยวร่วมกันทำให้ท้องถิ่นมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวดังเห็นได้จากข่าวน้ำท่วมใหญ่ในภาคใต้เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผู้คนในบริเวณใกล้เคียงต่างก็พากันทิ้งบ้านเรือนและขึ้นไปที่วัดพระโคะ บ้างร้องไห้ บ้างโศกเศร้าเพื่อไปกราบขอพรบารมีของสมเด็จเจ้าพระโคะให้คุ้มครองท่ามกลางความสิ้นหวังทั้งหลาย และนี่ก็เป็นประวัติเรื่องราวทั้งหมดของสมเด็จเจ้าพระโคะและหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด เกจิดังแห่งแดนใต้ ขออธิบายเพิ่มเติมคำว่ากัลปนาแปลว่าเจาะจงให้ เป็นคำศัพท์ทางภาษาบาลีนำมาใช้ในภาษาไทยและใช้ในบริบททางพระพุทธศาสนา Scary Podcast ที่รวมเอาเรื่องเล่าเรื่องผีคดีความเชื่อและตำนานอาถรรพ์มาไว้ในช่องนี้หากคุณชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเราจะมาเล่าเรื่องหลอนให้ฟังนะครับ